นี่เจอรี่ กับ สมชาย เฮ้ว่าไง พอดีวันนี้ฉัน จะไป เยี่ยมคุณตา อ๋อ ถ้าคุณตาที่ดูแลเราตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหม ใช่ตอนนี้ฉันคิดถึงเขามาก เลยไม่ได้ไปเจอนาย มากเลยประมาณแบบ 5,000 ปีอะคือตอนนั้นน่ะ คือฉันน่ะเล่าเรื่อง ให้พวกนายอะและหลังจากนั้น นะฉันก็ไม่ได้ กลับมา ที่อุดรเลย เออเราต้องบินไปเปล่า ไม่ต้อง เราเขาว่า เราขับรถไปก็ได้ เออนั่นสิแต่เสียดายอะทอมไม่ได้ ทอมไปแล้วอะ ถ้าเกิดทอมมาคือน่าจะดีนะ ใช่ คุณตาครับ เอา อ๋อหลานเหรอ ใช่ครับผมกลับมาแล้วนะคะ ผมไม่ได้เจอคุณตามานานเลยครับ นี่ได้กลับมาเจอแล้วเอาแล้วทอมอ่ะหายไปไหน พอดีว่าเขาไป อยู่ที่นนทบุรีแล้วเขาไม่กลับมาเลย อ๋อ ลืมไปเขามีครอบครัวแล้วโอ้ไม่ได้เจอพวก หลานมาเลย มาตั้งนานเลย ใช่ เอาให้ทำความรู้จัก กับมนุษย์แตงโมคนนี้หน่อย โอ้ คนนี้ชื่อว่าทอมมี่ จะเอามาแทนเจ้าทอมมาที่ ตอนนี้หายไปแล้ว อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมชื่อทอมมี่ โอ้น่ารัก มาก เหลือพวกนายอาจจะ เหงาอ่ะ ลุงก็เลย ตาก็เลยให้ ทอมมี่ไปส่วน คนอื่นๆก็อยู่ หลังบ้าน อ๋อ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันนะ ครับเจอกันนะคะ ครับ เดี๋ยวจะแวะมาหาครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย